สวัสดีครับ อาจารย์ก็อยู่ในป่าแล้วนะครับท่านผู้ชม ป่ากระถินครับ กระถินบ้านเรานี่ครับ นี่ครับกระถิน ทำน้ำพริกกระแจมเลย ลวกน้ำพริกหน่อย อาจารย์เราก็เดินทางขึ้นไปแล้วนะครับ นี่ครับ อาจารย์เราขึ้นลิฟต์แล้วครับ ไปแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ถ่ายมองไม่เห็นเลยครับวาเดียว โอ้โห วาเดียวเองครับท่านผู้ชม มันสูงปรี๊ดเลย มองไม่เห็นเลยครับนั่นน่ะท่านผู้ชม นี่เลยครับ โอ้โห ดูครับความ รกมันรกมันนั่นแค่ไหนครับท่านผู้ชม นี่ครับ อาจารย์อยู่ช่องนี้เลยนะเนี่ย โอ้โหดึบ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 ผมก็เสียวเหลือเกิน นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมผมมาชมมะพร้าวตกน้ำกันลงในคลองกันครับ อาจารย์ก็พ่นแล้วครับ ทีมงานเราก็พายเรือครับ นี่ครับท่านผู้ชมทีมงานก็พายเรือครับในงานครับนี่รอเลยนะครับ นี่ดิฟด้วยครับนี่เป็นไงครับโอ้โหนี่ครับ ดิฟเบรกด้วยครับ โอ้โหน้ำไหลแรงครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่น้ำไหลแรงมากครับหล่นน้ำมาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราขึ้นมะพร้าวอยู่ที่ชายคลองนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ยังไงครับเผาชายคลองกับชายแม่น้ำครับ นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาชายแม่น้ำนะครับแม่น้ำนครชัยศรีครับ นี่ครับคลองแล้วนี่ครับ ป่ากระถิน หน่อยนึงครับ นี่คลองนี่มันคลองลัดออกมานะครับเนี่ย จากแม่น้ำนี่เขาเรียกคลองแม่น้ำนครชัยศรี คลองนครชัยศรีนะครับนี่ อาจารย์เราก็ เลื้อยลงมาแล้วครับ จะเลื้อยเข้าป่าอีกแล้วครับท่านผู้ชม มะพร้าวเราก็เยอะเหลือเกิน นี่ครับ ท่านผู้ชมครับที่รับชมอยู่ นี่ครับ เราเก็บใส่เรือแล้วนะครับเกือบรกแค่ไหนเราก็ไม่เคยหวั่นครับ โอ้โหรกจริงๆดูครับเป็นธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม นี่ครับใบยอก็มีครับนี่ โอ้โหใบยอสี่ซีดเลยครับนี่ธรรมชาติจริงๆนี่ครับ ทำห่อหมกอร่อยดี นี่ครับ ทีมงานแล้วก็เก็บในน้ำนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับยามเช้าๆครับ นครชัยศรีครับท่านผู้ชม